กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้น่ารัก เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะฮะ <laughs> เปิดคลิปมาก็อ้อนเลยนะฮะ ปากดีเลยนะฮะ เอฟ ซี ผู้น่ารักเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้ แทบจะไม่มี คือไม่มีทีเด็ดอะไรเลยนะ ไม่มีของใหม่เลยนะ เอฟ ซี นะฮะ แต่ก็ผมไม่ได้แจ้งไว้นะครับ แต่ก็มีเวลาเหลือเฟือเลยนะ เพราะว่ากลับมาถึงห้องพักเนี่ย สองทุ่มกว่าๆนะครับ ก็มีเวลาเหลือเฟือที่จะมานั่ง หาแบบของ เก่าๆบ้าง นะของใหม่บ้างเล็กน้อย เอามาผสมผสานกันนะครับ เรื่องเรื่องก็คือเกิดความผิดพลาดนะฮะ อย่างใหญ่หลวงเลยเมื่อเช้าคือ เอ่อเมื่อคืนนี้ผมไปนอนอยู่ที่ ตลาด อยู่ที่ตลาดพรีเซนเตอร์นะครับผม ตั้งใจจะไปเดินตลาดพรีเซนเตอร์นะครับเป็นนัดใหญ่นะครับแต่ว่าผิดพลาดตรงที่ว่า คือกว่าจะไปถึงเมื่อคืนมันนอนประมาณตีสี่ไง เอฟ ซี แล้วผม ยังไงไม่รู้ฮะ ตื่นไม่ทันนะครับ นาฬิกาปลุกแล้วผมไม่ตื่นนะครับไปตื่นทีสี่โมงกว่านะฮะทำให้ก็หมดอารมณ์เลยนะฮะผิดพลาดทางเทคนิคอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ เหมือนกับร่างกายมันแย่ยังไงไม่รู้มันมันแบบมันไม่ให้ตื่นนะครับ เอฟ ซี นะฮะคือตั้งใจจะตื่นเจ็ดโมงหกโมงอะไรเงี้ยนอน สองสาม ชั่วโมงฮะแต่ร่างกายมันมันไม่ไหวนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เลยผิดพลาดเลยแต่ก็ความตั้งใจจริงของวันนี้ก็คือว่า ไปร่วมงานฌาปนกิจนะครับผม แฟนของพี่แดงพระรามห้าอ่าถ้าใครเคยดูคลิปนะครับ ของพี่แดงพระรามห้านะพี่ชายใจดีนะครับผม เคยสัมภาษณ์นะ แฟนแฟนอ่ะคู่ชีวิตของพี่แดงนะ พี่พรนะฮะ ท่านท่านเสียชีวิตแล้วนะฮะฌาปนกิจวันนี้ประชุมเพลิงวันนี้นะครับผม ก็ไป ผมก็ไปร่วมงานเข้ามาวันนี้นะฮะก็ นั่นแหละครับผม ก็ใครอยากรู้ จากพี่แดงพระรามห้าย้อนย้อนไปดูได้คลิปนะฮะคลิปของพี่แดงพระรามห้ามีนะครับเลื่อนดูได้นะครับผมก็จะเห็นพี่พรนั่นนะฮะพี่พี่พร ภรรยาคู่ชีวิตของพี่แดงนะฮะที่ผมเรียกว่า พี่คนสวยนั่นแหละครับผมเจ๊คนสวยนั่นแหละฮะท่านได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจ อย่างสุดซึ้งเลยกับพี่แดงอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมก็ ไปฌาปนกิจพิธีฌาปนกิจ เจ๊พรเข้ามานะครับ เอฟ ซี นะฮะคลิปนี้ก็มาทักทายกันแก้เหงานะฮะพระ น้อยครับไม่ค่อยมีพระอะไรเลย เอฟ ซี นะครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวจะคิดถึงกันนะครับผมผมก็ไม่อยากจะส่งคลิปแบบขอโทษนะครับวันนี้ไม่มีคลิปนะไม่อยากจะส่งนะก็เลยต้องเนี่ยเอาพระที่ว่า ที่เหลือเพียงน้อยนิดแล้วก็ที่ว่าติดมืออยู่บ้างนะมาต่อกันไม่โดนเนี่ย เอามาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เริ่มต้นกันที่นี่เลยอันนี้ตะกรุดอันนี้เป็นชุดใหม่นะครับเป็นตะกรุดคู่ชีวิตหรือเรียกว่าตะกรุดคู่ชีวิตสาริกาเองนะฮะเนี่ย ผมได้มาเก้าดอกเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆจากกว่าจะกลับจากพิจิตรเองนะครับผม นี่ฮะ ก็ ตีเป็น ยุคไหนนะคือตะกรุดแบบนี้สาริกาแบบนี้ เขาตีวัดบางไผ่ หลวงพ่อพิษวัดบางไผ่ นะครับหลวงพ่อพิษวัดบางไผ่แต่เนี้ยสวยจัดนะแล้วดูคนดูเนี่ยอาจจะดูว่าไม่ถึงยุคนะครับผม แต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยแบบนี้ไม่ถึงยุคหลวงพ่อพิษนะครับก็สามารถไปดูตะกรุดพวก หลวงปู่ภูอะไรพวกนี้ได้เลยนะ เนื้อหาจะคล้ายๆกันเอาเป็นว่าผมการันตีแท้นะตะกรุดเนี่ยผมการันตีแท้ทุกดอกเลยนะฮะเนี่ยมียันนะ น่ารักมากนะน่าใช้นะครับผม เนี่ย เป็นยันคู่ชีวิตทั้งหมดเลยนะสภาพผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเกียรติผมเกียรติมา จับมาหมดทุกอันนะนี่ฮะ เก่าเก็บจริงๆนะครับผมเนี่ยฮะ ผมแล้วผมก็ไม่เคยเห็น ที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมเนี่ยเป็นยันคู่ชีวิตทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยฮะ มี ขี้มดตดยุงเกาะนะฮะทุกอันเลยนะครับผม มีเก้าดอกนะครับ เอฟ ซี นะฮะเก้าดอกนะครับผม อันนี้ ขายเลยนะครับขายเลยแบ่งเลยนะ ผมการันตีแท้เอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ผมไม่การันตีว่าเป็นเกจิไหนนะฮะ ดอกละ สองพัน บาทนะครับอันนี้บอกราคากันเลยนะครับบอกราคากันเลยเนี่ยดอกละ สองพัน บาทแบ่งกันนะฮะเอาไปใช้นะไม่ลดนะครับดอกละ สองพัน บาทนี้ คือผมบอกตรงเลยว่าไม่เคยเจอที่ไหน นะครับไม่เคยเจอที่ไหนเนี่ยเก้าดอกเนี่ยครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยตะกรุดสายพิจิตรนะตะกรุดคู่ชีวิตสายพิจิตรแล้วเป็นอ่าจะเรียกว่าอะไรดีสาลิกาก็ได้นะครับแบบนี้นะครับเนี่ย คือไม่ต้องตีถึงหลวงพ่อพิษตีแค่หลวงพ่อเตียงเนี่ยยุคหลวงพ่อเตียงนี่ก็ เนี่ยฮะ เก่าเก็บไหมครับผม เนี่ย สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นยันคู่ชีวิตนะครับ เอฟ ซี นะฮะจานเต็มสูตรเต็มดอกเลยนะครับเนี่ย ผิวหิ้งเก่าเก็บนี่ฮะนี่ฮะดูดูฮะ เนี่ย เก่าไหม เอฟ ซี ครับผม นี่ฮะ อุ้ย นี่ นะฮะ เก่าเก็บนะครับผมแท้ดูง่ายสบายตา นะ ดอกละ สองพัน บาทแบ่ง เอฟ ซี นะครับผมถ้าผมเปิดข้างนอกเนี่ยผมเปิดดอกละ สี่พัน สามพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับผม ตั้งใจไว้นะอันนี้ยังไม่ได้เอาไปที่ไหนนะครับเพิ่งได้มาเพิ่งได้มาเมื่อวานก่อนจะเดินทางนี่เอง นะครับผม แต่ละโอแต่ละดอกนี่มีขี้ยุงเกาะเกาเก็บนะครับผมน่ารักนะฮะน่าน่าใช้นะผมบอกได้เลยนะครับผมตะกรุดอย่างที่เคยพูดกันไว้ว่า ตำนานตะกรุดยันตะกรุดคู่ชีวิตเนี่ยหรือว่ายันอสิสติเนี่ย นะครับผม จะเป็นเกจิไหนก็แล้วแต่ขอให้มียันตัวนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวของยันเองเลยนะครับผมแล้วก็ยิ่งได้เรียกว่า พลังการปลุกเสกนะฮะจาก สุดยอดพระเกจิคณาจารย์ที่ เอ่อ เรียกว่า อะไรมียานวิเศษแก่กล้าเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มพุทธคุณไปอีกนะครับผมนะฮะ ตะกรุดแท้นะครับการันตีแท้นะครับผมอันนี้สายบ้านผมนะครับผมแต่ไม่การันตีว่าเป็นพ่อพิษพ่อเตียงแต่ยังไงก็อยู่นี่แหละครับพ่อพิษพ่อเตียงนี่แหละครับไม่ไม่ไม่เกินไปจากนี้แน่นอนนะครับผม ที่พ่อพิษเป็นพ่อพิษก็คือ บางไผ่นะแต่ผมกลัวคนจะติว่าเฮ้ยดูอะไรยังไม่ถึงอะไรอันนี้ควรจะประมาณหลวงพ่อเตียงนะถ้าหลวงพ่อเตียงก็คือใช่เลยแบบนี้นะฮะแต่หลวงพ่อเตียงเขาไม่มีฝาบาททองเหลืองไงอ่าพ่อเตียงเนี่ยเขาไม่มีทองเหลืองเขามีแต่ทองแดงที่ทำนะพ่อพิษเนี่ยคือมีถ้าเป็นวัดบางไผ่นะจะมีฝาบาททองเหลืองกับเนื้อเงินนะครับนี่ผมให้ดอกละ สองพัน เนี่ยคือถูกมากนะเอาไปใช้ครับ เอฟ ซี นะฮะ แนะนำผมแนะนำเลยนะครับผม อันนี้มาดูเรื่อง พระเครื่องกันบ้างนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับองค์แรกเลยนะอันนี้เป็นพระใหม่นะหน้าใหม่นะครับผม อันนี้ตีเป็น ช่างชาวบ้านนะครับ เอฟ ซี นะเอาเก่าๆเอาแค่รักแค่ชอบนะตีเป็นพิมพ์ช่างชาวบ้านนะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ยคลิปนี้ผมอาจจะอยากจะได้สักไม่เกินยี่สิบนาทีมันจะทำได้หรือเปล่านะฮะ นะครับ พิมพ์ขี้ตาช่างชาวบ้านนะครับ เนื้อหาจะจัดจิ๊ดจิ๊ดจัดจัดมันมันนะครับ เอฟ ซี ครับนะ ทักมาได้นะครับ เอฟ ซี นะ คือ เอฟ ซี บางคนสงสัยเอ๊ะทำไมไม่บอกราคาบางทำไมอัตกุดบอกอะไรคือไพ่อย่างเงี้ย ผมก็จะเปิด ราคาตามหน้าตานะ เอฟ ซี คนไหน หล่อๆนะฮะ <laughs> ผมก็จะเปิดแพงนะฮะ <laughs> ใครหน้าตามันก็ดีก็เปิดถูก <laughs> ไม่ใช่คือมันมันเป็นหลักการการขายฮะจริงๆยังไงอะ คือ คือใครที่แบบประจำเอาพูดพูดตรงๆผมว่าทุกคนก็เหมือนกันอะใครที่เป็น เอฟ ซี ลูกค้าประจำซื้อกันทุกวันทุกวันเนี่ย ไม่กล้าเปิดแพง อ่ะจริงๆนะครับ เอฟ ซี ส่วนใครที่มาแบบ นานๆทีเนี่ยผมก็จะน่าหน่อยนะขอหน่อยนะฮะ ปกติเปิด เอฟ ซี คนประจำประจำเนี่ยจะเปิด สามพัน ห้าพัน เนี่ยเปิด เอ่อ เอฟ ซี ขาจร นานๆมาทีเนี่ย ล้านห้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ เนี่ย อันนี้ก็เนี่ยแหละครับพิมพ์ขี้ตา ช่างชาวบ้านนะฮะเนี่ย มันมันนะอันนี้มันกว่าจี๊ดกว่านะจี๊ดกว่าองค์องค์องค์นี้นะฮะนี่มาต่อกันเยอะนะครับผมถามกันเยอะนะแต่ต่อกันไม่โดนนะ เอฟ ซี ครับผม แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะ บางทีผมพูดเนี่ย แนะนำโน่นนี่นั่นเนี่ย ไม่นั่นกันแล้วครับผมไปเอาองค์ที่ อะไรเงี้ยเพราะว่า ความชอบต่างกันนะฮะโดยเฉพาะพระหล่อโบราณ เอฟ ซี เนี่ยมีกับแปะยิ้มเนี่ยโอ้โหนี่คนมาถามเยอะนะสององค์เนี้ย แต่ผมก็ยังว่าแหละนะครับผม ศักดิ์ศรี พระแท้และน้ำมันก็จะหายากแล้วด้วยนะฮะ ผมก็เปิดแรงหน่อยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเปิดซอฟต์ๆลงมานะครับผมเอาบวกกำไรบางๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนี่ย ก็ดูกัน บ่อยแล้วก็จะไม่ไม่ให้ดูนานนะครับ เอฟ ซี นะครับไม่ให้ดูกันนาน เดี๋ยวก็ เอฟ ซี จะเบื่อไม่ใช่อะไรหรอกครับนะ อ่ะในอย่างเงี้ย ที่ตาฐานบอดทองคำเนี่ยโอ้โหถามกันเยอะนะโลหะเหลืองอมเขียวนะฮะกระแสโลหะนี้บอกอายุนะครับผม ครับใครผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับ พิมพ์ขี้ตาฐานบอดทองคำนะฮะ อ่าเขาเรียกว่ารูปงามนามมงคลนะรูปงามนามมหามงคลเลยนะ มีทั้งเงินทั้งทองในองค์เดียวนะครับผมเนี่ยพุทธคุณล้นเหลือประสบการณ์โอ้โห สุดยอดนะฮะพิมพ์นี้นะครับผม นี่ นะฮะ มีโค้ดด้วยสวยๆเลยณคอตรงนะครับเนี่ยณคอตรงโค้ดไม่เต็มนะฮะ นะ พิมพ์ขี้ตาฐานหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตากรุวัดขวางนะพิมพ์ฐานบ่อทองคำนะฮะ ครับผม หมดไปแล้วนะฮะ อันนี้ผมจำไม่ได้ ว่าเคยลงหรือยังนะพระป่าบุญลือนะครับเนี่ย เป็นเป็นไอ้ตั้งแต่ชุดแรกแล้วนะครับที่ ที่ผมไปเอามาจากป่าแกนะครับผม ชุดแรกผมจำไม่ได้นะว่าลงหรือยัง นะครับเนี่ยผมจำไม่ได้ เคยลงแล้วก็ขออภัยด้วยนะ นะครับ เอฟ ซี ครับ ไอชุดที่ที่ผมไปเอา ที่ผมเดินทางไปเอาล่าสุดเนี่ยไม่ไม่รวมกับที่ว่าท่านท่านส่งมานะที่ว่า ป่าบุญลือท่านส่งมานะครับ นี่นะครับ ผมก็เหมือนเจ้าระแวงว่าเคยลงแล้วนะฮะ ครับ อ่านี่ทีเด็ดที่ว่า เหลือเมื่อวานนี้นะครับ เอฟ ซี เหลือสององค์เนี่ยผมเอาลงองค์เดียวก่อนคนนี้นะ นี่ครับเนื้อผงกะลานะครับเนี่ยพิมพ์ปั้นนะครับอันนี้ของใหม่นะครับอันนี้ ป๋าบุลือแกรักมากนะห่วงมากเลยนะครับผม มีห้าองค์นะครับห่อทิชชู่มาอย่างดีเลยนะครับเนี่ยห่อทิชชู่มาอย่างหนาเลยนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ปั้นนะครับเนื้อผงกะลานะครับ สุดๆไปเลยนะฮะเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากนะครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อคืนก็หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผม พูดถึงพระเมื่อคืนก็เหลืออยู่แค่ สามสี่ รายการนะครับผม เหลืออยู่แค่ สามสี่ รายการต้องกราบขอบคุณสำหรับ ความเมตตากรุณาของ เอฟ ซี เลยนะครับผม อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะเนี่ย ว่าลงหรือยังนะครับ เอฟ ซี นางพญาเนี่ย ของป่าบุญลือนะชุดแรกนะผมก็เบอร์เบอร์นะครับผมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นชุดที่แกส่งมาให้เมื่อ วันจันทร์นะส่งมาให้เมื่อวันจันทร์นะครับผมแล้วก็มีชุดวันเสาร์ อันนี้น่าจะเป็นชุดวันเสาร์เนี่ยที่แกส่งมาให้เนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ย สมเด็จเนี่ยนะครับผม มาตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับผม ก็ดูกันเอานะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับผมอันนี้เคยลงไปแล้วนะของป่าบุญลือเนี่ยเหลืออยู่องค์เดียวเนี่ย เนี่ยครับผม ตะกั่วเก่าๆนะ อันไหนลงแล้วก็จะ ไม่ให้ดูนานนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยว เอฟ ซี เบื่อนั่นแหละครับผม เนี่ยอันนี้น่าจะยังไม่ได้ลงนะครับ เอฟ ซี ครับ สมเด็จนะฮะ ก็ดูกันแก้เหงาเพลินๆกันไปครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ ผมก็ตัวผมเองยังผิดหวังที่ว่าเออ แหม พระจังใหญ่หลวงไม่งั้นจะได้พระเยอะเลยนะครับแต่หลังจากเนี้ยผมก็จะเดินอยู่สาม สามตลาดสามจังหวัดละพรุ่งนี้เดินวัดพรหมมาศนะครับพรหมมาศ ลพบุรีนะครับเพื่อที่ว่า แล้วนอนอยู่สิงห์บุรีเพื่อที่ว่าเช้านะจะเข้างานที่ โรงเรียนสิงห์บุรีนะครับก็มีงานประกวดที่สิงห์บุรีนะครับ ทีนี้ผมก็ยังไม่ได้เอาโต๊ะไปลง งานไหนหรอกครับนะครับ เอฟ ซี โต๊ะพระโต๊ะวางแผงพระนะ ก็จะมีก็โน่นแหละเอออาทิตย์หน้านะครับสิบ สิบเอ็ดนะครับผมมีงานที่มหกรรมงานประกวดงานใหญ่นะครับที่ ตลาดพระเครื่องตาคลีนะฮะตาคลีเซ็นเตอร์โดยประธานจัดงาน อาจารย์วัดตาคลีนะครับผม งานใหญ่เลยนะครับผมสิบวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับผมก็ไปร่วมกันได้นะครับผมงานนั้นเนี่ยผมก็เอาทีมงาน โต๊ะนะฮะช่างถ่ายรูปอะไรต่างๆนะครับ ไป ร่วมด้วยช่วยกันก็คือผมเป็นรับ organize นั่นแหละนะครับ เอฟ ซี นะฮะงานประจำของผมนั่นแหละครับผม วันที่สิบ สิบเอ็ดกันยายนนะครับผมวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นวัน วันประกวดนะครับเป็นวันประกวดนะฮะวันที่สิบก็เป็นวางวางแผงพระนะครับผม ก็ตาคีนี่เป็นถือว่าเป็นเมืองเมืองพระนะครับผมมีตลาดพระเครื่องประจำทุกวันพฤหัสคนเยอะมากนะครับคนเยอะมากแผงก็ สามสี่ร้อย แผงนะครับเพราะนั้นเนี่ย งานครั้งนี้ถือว่าเป็นงาน ครั้งประวัติศาสตร์เลยนะฮะโดยชาวตาคีเองนะครับโดยชาวตาคีเองนะครับ นะฮะ ยังไงก็ มาร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับ เอฟ ซี นะพี่น้องแผงจรยุทธ์ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับผม ค่าโต๊ะนะครับวันเสาร์ก็ขายได้สองวันนะครับสามร้อยบาทนะครับค่าโต๊ะสามร้อยบาทส่งพระก็สามร้อยบาทครับเอาพระ มาส่งนะฮะมาวางแผงพระกันเยอะๆนะครับผม ตาคีนครสวรรค์โอ้โหเมืองแห่ง เมืองแห่งสุดยอดพระเกจิของเมืองไทยเลยนะ เนี่ยตาคลีเนี่ยนะครับผม หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อเดิมผมรู้ว่าแกท่านอยู่เขตตาคลีหรือเปล่านะพ่อเดิมเนี่ยแต่ว่าพ่อพรหมหลวงพ่อโอดหลวงปู่ศรีนี่นะฮะ ตาคลีทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วล่าสุดที่ว่า กำลังโด่งดังในท้องที่ตอนนี้คือหลวงพ่อนงนะฮะหลวงพ่อนง นะครับ อ่านะครับ นี่ฮะเครื่องรางอันนี้โอ้ก็มาถามกันเยอะนะ เนี่ยครับผมไม่รู้ลูกอะไรเนี่ยกุ๊ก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 นะฮะ ผมเห็นแบบนี้ผมก็เรียกเบี้ยไปหมดแล้วครับผม รักแดงด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็เก่ามันๆนะฮะ เอฟ ซี นะฮะเครื่องรางอย่างนี้นะครับ ไม่รับประกันนะฮะไม่รับประกันนะครับผม เอาแค่รักแค่ชอบแค่เก่าๆนะฮะ เก่า นะมีของดีมีความรู้มากินตับกันไปเลยนะครับผม เคยลงไปแล้วนะมามาต่อกันเยอะนะ ลูกนี้มาต่อกันเยอะถามเลยแต่ว่าไม่โดนราคาไม่โดนกันนะฮะ นะครับ ก็ คงจะทีเด็ดวันนี้เลยเนี่ย คงจะเป็นเนี่ยตะกรุดชุดนี้นะครับผมตะกรุดฝาบาทนะครับผมสายวิจิตรบ้านผมนะฮะ ไม่การันตีว่าเป็นหลวงพ่อพิษหรือหลวงพ่อเตียงแต่การันตีแท้ของดีที่น่าใช้นะฮะท่านเอาไปเลี่ยมพลาสติกนะเล็กๆนะเอาไปห้อยเขาเรียกว่าห้อยพวงกุญแจห้อยกล้องอะไรพวกนี้นะตะกรุดคู่ชีวิตนะครับแคล้วคลาดนะฮะเขาเรียกว่าตะกรุดอยู่คนอยู่นะตะกรุดอยู่คนอยู่เนี่ย ดอกละ สองพัน บาทผมแบ่งท่านให้ไปใช้นะผมให้ไปเนี่ยผมก็ไม่ไม่เหลือนะแต่ผมมีมีดอกอื่นไงผมมีดอกอื่นไว้ไว้ติดตัวแล้วนะครับผมอันเนี้ยเล็กๆน่ารักนะเล็กๆน่ารักนะ เนี่ยเนี่ย หิ้งเก่าเก็บทุกดอกนะแล้วผม ผมบอกเลยว่าผม คือผมจำไม่ได้หรอกว่าดอกไหนอะไรยังไงนะ เอฟ ซี แบบเฉพาะเจาะจงดอกไหนอะไรยังไงเนี่ยไม่ได้นะ เอฟ ซี <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับถ้านั่นมาเนี่ยนะฮะ อ่า นี่ครับ นี่ก็ทีเด็ดเหมือนกันนะฮะของป่าบุญลือนะครับ เนี่ย โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับเอาเอาสั้นๆเนาะ แก้คิดถึงกันนะครับพรุ่งนี้น่าจะมีเยอะแหละนะครับเพราะว่าเดินผมมาในผมมาเมืองแห่งของหลุดของหลงเลยตลาดวัดโพเครื่องพระเครื่องผมมากนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ แล้วก็ จะให้ดีแอดไลน์มาเลยก็จะไวนะครับ เอฟ ซี ครับแอดไลน์มาเลยนะครับก็เบอร์นี้แหละครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ในคลิปอีกทีนะฮะที่คลิปอีกทีนะครับก็กดลิงก์มาก็เพิ่มมาได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ กราบขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมที่ support ช่อง support support ผมนะฮะดูแลกันมาตลอดเลยนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ